ขณะที่คนไทยไปเที่ยวจีนมากยิ่งขึ้น คนจีนเองก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เขาผ่อนคลายมาตรการหลังจากสถานการณ์โควิดนะจีนเป็นประเทศท้ายๆเลยที่ปล่อยให้คนของเขาเดินทางออกนอกประเทศจีนได้แบบเป็นประเทศท้ายๆในขณะที่ประเทศอื่นเขาก็ปล่อยคนของเขาออกเดินทางแล้วเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนก็จะเดินทางมายังประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็มีจำนวนที่มากขึ้น แต่จำนวนที่มากขึ้นแบบนี้มันก็มีมุมหนึ่งที่น่ากังวลสำหรับผู้ประกอบการชาวไทยเหมือนกัน เพราะเราพบว่าระยะหลังๆเนี่ย นักลงทุนชาวจีนให้ความสนใจกับการมาลงทุนยังประเทศไทย ทั้งทุนสีขาวและทุนสีเทานะคะ แต่วันนี้ขอเน้นพูดถึงเรื่องทุนสีขาว ทุนสีขาวคือทุนที่มาลงทุนอย่างถูกต้องนะคะ แต่เรื่องทุนสีเทานั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่านักลงทุนจีนเนี่ยมองเห็นศักยภาพของประเทศไทย มองเห็นยุทธศาสตร์มองเห็นศักยภาพทำเลของประเทศไทย มองเห็นว่าประเทศไทยสามารถที่จะทำเงินให้กับเขาได้ เพราะว่าประเทศคนจีนนี่เขาขยันในการทำมาหากินเนาะ แล้วก็ตอนนี้ไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักลงทุนชาวจีนนะคะ ก็เปิดร้านมาลงทุนธุรกิจในประเทศไทยเยอะ อย่างที่เราเห็นได้แบบง่ายๆเลยเนี่ยใช่ไหมร้านอาหาร ร้านหม่าล่า ร้านอาหารของคนจีนอย่างเงี้ย หรือแม้แต่การนำเอาสินค้า ที่ผลิตจากจีนเอามาขายในประเทศไทยด้วยราคาที่ถูกมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีวิธีการอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องแอปพลิเคชันล่าสุดเนี่ยนะคะที่มีการเปิดตัวไป แล้วก็คนก็พูดถึงจับตามองกันมากว่า SME ไทยจะตายหรือเปล่า หรือแม้แต่เรื่องของการรุกคืบเข้ามาในธุรกิจท่องเที่ยว ของประเทศไทยนะคะ อย่างที่บอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมามากขึ้น จริงๆการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวยังประเทศไทยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ ที่ผู้ประกอบการไทย supply chain ในการท่องเที่ยวของเรา เราจะได้อานิสงส์จากการท่องเที่ยวแต่มันไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นการรุกคืบของทุนจีน เข้ามาสู่ supply chain เข้ามาสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เรียกว่าคนจีนมาเป็นเจ้าของโรงแรม มาเป็นเจ้าของร้านอาหาร มาเป็นเจ้าของทำบริษัททัวร์ มาเป็นเจ้าของบริษัทที่ทำบริษัทรถทัวร์ เนี่ย มากขึ้น แล้วเงินมันจะไปไหนอะผู้ประกอบการไทยจะได้อะไร เงินมันก็ไปตกอยู่ในมือของคนจีนนะคะเนี่ยจึงเป็นปัญหาสำคัญที่รัฐบาลต้องหามาตรการนะคะในการที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ทำยังไงให้ผู้ประกอบการไทยไม่เสียเปรียบ คือเราไปห้ามทุนจากต่างชาติมาลงทุนในบ้านเราไม่ได้นะเราห้ามไม่ได้เลย เพียงแต่ว่ารัฐจะทำยังไงที่จะทำให้การแข่งขันเป็นไปอย่างเป็นธรรม แล้วก็รัฐสามารถที่จะเก็บ รายได้เก็บภาษี จากคนต่างชาติที่เข้ามาในบ้านเราได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็รวมถึงการเข้ามาของทุนต่างชาติจะไม่มาเอารัดเอาเปรียบผู้ประกอบการไทยจนทำให้กลืนผู้ประกอบการไทยและทำให้พวกเขาตายไป นี่คือสิ่งที่น่ากังวลอย่างมากค่ะการเข้ามาของทุนจีนจะทำให้ผู้ประกอบการไทยในหลายๆภาคส่วนล้มหายตายจากไปหรือไม่ ภาครัฐขยับเขยื้อนกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอย่างเช่นในแวดวงของการท่องเที่ยวและก็รถโดยสารนะคะ มีแหล่งข่าวจากคนที่คนทำในวงการธุรกิจรถโดยสารเขาบอกว่าตอนนี้ เริ่มมีบริษัทประเทศจีนซึ่งเขาเป็นทั้งผู้ผลิตจีนทำรถได้รถ EV ใช่ไหมมาขายบ้านเราอะรถบัสเขาก็ทำ จีนขายผลิตด้วยแล้วก็เป็นผู้ให้บริการเดินรถก็ได้นะคะเริ่มมาเจรจากับผู้ประกอบการชาวไทยสนใจจะมาขอซื้อกิจการในประเทศไทยค่ะเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจของเขาแล้วก็ขยายตลาดมายังประเทศไทยมากขึ้นเพราะว่าเขาเห็นช่องทางไงคะเห็นช่องทางในการที่แบบนักท่องเที่ยวมาก็ต้องนั่งรถทัวร์ใช่ไหมในขณะที่ผู้ประกอบการไทยอ่ะยังไม่หายบาดเจ็บจากโควิดเลยอ่ะ หลายๆคนยังบาดเจ็บจากโควิด เงินในการที่จะต่อยอดต่อทุนมีไม่พอนะคะพอมาถึงช่วงเวลาที่แบบสถานการณ์ท่องเที่ยวมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแต่เขาไม่มีเงินทุนในการจะไปต่อยอดไม่มีเงินทุนในการที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ผู้ประกอบการไทยจึงไปต่อลำบากค่ะมันจึงเป็นช่องให้ผู้ประกอบการแล้วก็นักลงทุนชาวจีนเห็นช่องทางนี้ว่า เซ้งอ่ะมาเซ้งอ่ะ สนใจขายให้ฉันไหมแล้วฉันจะทำธุรกิจนี้ต่อไปนะคะเนี่ยมันเลยเป็นช่องทางให้บริษัทจากประเทศจีนเริ่มรุกคืบเข้ามาสู่เรื่องของรถทัวร์เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะโดยตอนนี้ทางจีนเขาสนใจจะนำรถโดยสารที่เป็นรถ EV มาขยายธุรกิจอย่างประเทศไทยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันสถานการณ์ธุรกิจรถโดยสารในไทยไม่ค่อยดีมานานแล้วค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการในไทยเองก็ประสบปัญหาและจำเป็นจะต้องมีการขายกิจการและตอนนี้รถโดยสารหายไปจากระบบกว่า 50% แล้วเพราะว่า เรื่องของเงินเนี่ยสำคัญการจะไปหาแหล่งทุน มันก็มีความอาจจะมีความซับซ้อนและยุ่งยากนะคะจะไปขอกู้ธนาคารก็ต้องมีเงื่อนไขอะไรหลายอย่างจะทำให้ผู้ประกอบการไทยไปต่อไม่ไหวหรือแม้แต่ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร้านอาหารนะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยไปดูเหอะแถวแถวรัชดาภิเษกศูนย์วัฒนธรรมแถวนั้นน่ะ กลายเป็นไชน่าทาวน์2ไปแล้วนะ มีคนจีนมาเปิดร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะเต็มไปหมดเลยเนี่ย นายกสมาคมร้านอาหารไทยและสตรีทฟู้ดคุณประภัสสร มรังสิโรจน์นะคะบอกว่าการเข้ามาของกลุ่มทุนจีนส่งผลกระทบกับ supply chain ของภาคการท่องเที่ยวทั้งหมดค่ะรวมถึงธุรกิจร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าทุนจีนที่เข้ามาทำเองแบบเบ็ดเสร็จเลยอารมณ์เหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญนะคะเข้ามาแล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเป็นของคนจีนหมดเลย มาเที่ยวมากิน มาช็อปในร้านที่เจ้าของเป็นคนจีนตอนนี้ เริ่มมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะคะหลังจากที่การท่องเที่ยวไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากโควิด เขาก็เลยอยากให้ภาครัฐลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจัง ว่าภาคธุรกิจนั้นได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้แล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจเขาก็มองว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันควรจะสงวนเอาไว้สำหรับคนไทยไหมนะคะและทำให้ปัจจุบันด้วยภาวะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวแล้วก็ทำให้กำลังซื้อก็หายไปกว่าครึ่งหนึ่งทำให้ธุรกิจร้านอาหารก็ปิดกิจการไปถึง 50% แล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปิดตัวไปแต่ก็มีรายใหม่ที่เข้ามาเพราะว่าธุรกิจร้านอาหารเป็นธุรกิจที่ เปิดง่ายแล้วก็ปิดง่ายเช่นเดียวกันนะคะมันอยู่ที่ว่ามีเงินทุนมีสายป่านที่ยาวเพียงพอหรือไม่และเขาก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่ปีสิ้นปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ย สถานการณ์ของกลุ่มร้านอาหารจะสาหัสมากกว่านี้เพราะว่ามันมี ทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเข้ามาช้อนซื้อมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะว่าอันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลกับผู้ประกอบการไทยนะว่าอย่างที่ย้ำไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าภาครัฐต้องเข้ามาจัดการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะคะไม่งั้นผู้ประกอบการไทยตายแน่นอน ไปดูบทเรียนสำคัญที่ฉันไปเจอบทความนี้จากกรุงเทพธุรกิจ เขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของไทยเนี่ย เราเจอปัญหาทุนจีนที่รุกคืบเข้ามาใช่ไหมคะแต่เพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาเขาก็เจอลักษณะของทุนจีนที่ลุกคืบเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันแล้วถ้าหากว่ารัฐ ไม่เห็นเป็นปัญหา หลังจากนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตมากเกินกว่าที่จะแก้ไขแน่นอนค่ะเพราะว่ามันจะเกิดการล้มหายตายจากของผู้ประกอบการไทยกันไปแล้วก็เหลือแต่ทุนของชาวต่างชาติที่เข้ามาแล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยนะคะ กรุงเทพธุรกิจเนี่ย เขาพาไปดูประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาค่ะที่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติในกัมพูชาโดยเฉพาะหลังจากที่นักลงทุนจากต่างชาติเข้าไปพัฒนาแล้วก็สร้างการเจริญเติบโตให้กับกัมพูชานะคะหลังจากโควิดระบาดกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มี GDP สูง มากขึ้นนะคะในปี 67 ขยายตัวได้ถึง 6% ค่ะแล้วก็รวมถึงตอนนี้ผู้นำของกัมพูชาเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยนะคะได้ฮุนมาเน็ตมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็รัฐมนตรีเศรษฐกิจบางคนคือเรียกเป็นคนรุ่นใหม่ก็เลยมีมุมมองด้านเศรษฐกิจที่แตกต่างแล้วก็มองเห็นอนาคตของกัมพูชา ในเรื่องของการลงทุนของกัมพูชาตอนนี้ปัจจุบันทุนจากจีนรุกคืบไปในกัมพูชาเยอะมากค่ะสอดคล้องกับข้อมูลจากเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญบอกว่าจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนในกัมพูชาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะตามมาด้วยเกาหลีใต้สหราชอาณาจักรเวียดนามแล้วก็มาเลเซีย ส่วนไทยอยู่อันดับ6นะคะเช่นเดียวกันกับการค้าที่จีนก็เป็นอันดับ1ตามมาด้วยเวียดนามมาเลเซียแล้วก็ไทย ซึ่งถ้าหากว่าใครไปกัมพูชาจะพบเห็นความเปลี่ยนแปลงของกัมพูชาไปเยอะมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางต่างๆในหลายเส้นทางก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น การพัฒนาของเมืองก็มากขึ้นมีห้างใหญ่ๆจากญี่ปุ่นก็ไปเปิดที่กัมพูชาเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยหรือแม้แต่บรรดาห้างค้าปลีกของไทยก็เห็นช่องว่างช่องทางเห็นโอกาสก็ไปเปิดห้างเปิดร้านในกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันขณะที่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็จะเห็นว่าจีน ก็เกิดโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นในกัมพูชาเยอะมากนะคะมีโครงการอาคารสำนักงานที่พักโรงแรมเป็นจำนวนมากมันมากขนาดไหนมันมากถึงขนาดที่มีคนตั้งคำถามแบบนี้ค่ะเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ คนตั้งคำถามว่า กรุงพนมเปญเนี่ยคือความเยอะของที่อยู่อาศัย บ้านคอนโดมิเนียมอาคารสำนักงานแล้วก็โรงแรม มันเยอะถึงขนาดที่คนตั้งคำถามว่ากรุงพนมเปญนั้น มีประชากรและกำลังซื้อเพียงพอที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้นหรือไม่ เพราะว่าคนกัมพูชามีเพียง 17.8 ล้านคน รายได้ต่อหัวนั้นอยู่ระดับที่ 1,900 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีเท่านั้นนะคะ นี่จึงเป็นคำถาม สำคัญว่า ที่เขาสร้างผุดไออาคารสำนักงานอาคารที่อยู่อาศัยโรงแรมขึ้นมามากๆแบบนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับคนกัมพูชาเองหรือว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับใคร ในอนาคตกันแน่ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนิดนึงเราเริ่มเห็นแล้วนะคะตอนนี้เราเริ่มเห็นคอนโดมิเนียมที่ มีคนจีนเข้าไปซื้อในสัดส่วนที่แบบโหคอนโดที่ฉันอยู่เนี่ย แทบไม่เจอคนไทยเลยนะ มีคนจีนเยอะมากที่เข้ามาซื้อแล้วเวลาซื้อเขาซื้อเหมาชั้น ซื้อแบบ ซื้อยกล็อตอะซื้อเยอะๆอะนะคะซื้อแล้วก็เรียกว่าเป็นการลงทุนด้วยแล้วก็ตั้งใจมาตั้งรกรากในประเทศไทยเพราะว่าเห็นหลายห้องก็ พาครอบครัวมาปู่ย่าตายายลูกหลานก็มาอยู่ที่ประเทศไทยกันเนี่ยนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หรูๆระดับ50ล้าน100ล้านอ่ะ ก็ผุดขึ้นในกรุงเทพมหานครอยู่หลายโครงการเหมือนกันซึ่งเขาบอกว่าเป้าหมายสำคัญก็คือคนจีนเนี่ยแหละที่จะมาเป็นลูกค้าคนสำคัญที่จะมาซื้อโครงการต่างๆเหล่านี้ทีนี้กลับมาที่กัมพูชานะคะ คือเนี่ยพอมันเกิดการลงทุนที่คึกคักแบบนี้มีความเจริญก้าวหน้าแบบนี้ มันนำมาซึ่งอะไรมันนำมาซึ่งค่าครองชีพที่สูงมากขึ้นค่ะซึ่งถ้าหากว่ารายได้ของคนในประเทศ ไม่ได้สูงขึ้นไปตาม ผลกระทบเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเหมือนกับที่เคยเล่าให้ฟังที่ ถ้าจำไม่ผิด ที่ อังกฤษหรือสเปนมั้งคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็เจอปัญหา คนจากต่างชาติเข้าไปเยอะมากจนเกิดผลกระทบกับเรื่องของค่าครองชีพอ่ะ คนก็เลยเกิดความรู้สึกว่าต้นเหตุของค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะก็มาจากคนต่างชาติเหล่านี้ที่เข้าไปอยู่ที่ประเทศเขามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็นอกจากทุนจีนแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีจากเกาหลีใต้นะคะทุนจากเกาหลีใต้ก็ไปลงทุนในกัมพูชาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชามากขึ้นนะคะ ทุนมาเลเซียก็เข้าไปสร้างโดยเฉพาะทุนมาเลเซียที่เข้าไปคือไปสร้าง Entertainment Complex หรือว่าคาสิโนเนี่ยแหละค่ะก็มีคาสิโนใหญ่ๆนะคะที่ เข้าไปสร้างในกัมพูชาแล้วก็เปิดรับให้บริการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการอยู่ที่คาสิโนนะคะแล้วก็รวมถึงอสังหาริมทรัพย์มากมายนะคะที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชานะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปอยู่เฉพาะในกรุงพนมเปญเท่านั้นนะคะแต่เข้าไปยังหลายพื้นที่เช่นสีหนุวิลนะคะแล้วก็สถานที่ต่างๆก็จะพบเห็นว่ามีภาษาจีน เขาบอกว่ามันมีภาษาจีนกำกับเอาไว้อย่างใหญ่โตมโหฬารมากอ่ะคือเดินมาแต่ไกลอ่ะเห็นตั้งแต่100 เมตรเลยว่าภาษาจีนอ่ะ คืออันเนี้ยไอ้ความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยมันเลยทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยการรุกคืบเข้าไปของทุนใหญ่โดยเฉพาะทุนจีน มันรุกคืบเข้าไปในมุมของการที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้ากับประเทศอะใช่ แต่ว่ามันเป็นการรุกคืบที่จะเข้าไปกลืนกิน ชาตินั้นๆหรือไม่ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ต้องว่ากันต่อไปนะคะแล้วก็น่าจะเป็นการถอดบทเรียนมาสู่ประเทศไทยด้วยว่าเราเองอะเราจะวางมาตรการ เพื่อที่จะป้องกันการถูกกลืนกินจนทำให้ผู้ประกอบการของเราเองล้มหายตายจากไปยังไงได้บ้างการพึ่งพาเงินทุนจากต่างประเทศเป็นเรื่องที่ ดีค่ะ นะเพราะเราก็ต้องพึ่งพิงลงทุนการลงทุนจากต่างประเทศแต่ว่าสิ่งที่ต้องตระหนักอย่างมากก็คือว่า จะทำอย่างไรที่จะไม่ให้มันไปกระทบกับเรา ซึ่งเป็นคนของชาตินี้อย่างเช่นเราจะทำยังไงไม่ให้ทุนที่เข้ามาแล้วก็กลืนกินจนทำให้คนไทยได้รับผลกระทบหรืออาจจะเจอปัญหาค่าครองชีพสูงเหมือนกับที่หลายๆชาติกำลังเจออยู่ในขณะนี้เนี่ยนะคะหรือทำให้ผู้ประกอบการไทยเดือดร้อนเนี่ยอันเนี้ยเป็นโจทย์สำคัญที่อันนี้คิดว่าเป็นมุมที่น่าสนใจนะที่กรุงเทพธุรกิจเขาพาเราไปดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่กัมพูชานะคะว่าเขาเจอปัญหาแบบนี้นะคะ